อาตมาชวนให้โยมดูอาตมาไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องพอยไปตรงไหนฮะ ปกติไม่เคยใช้อันนี้เลย โยมเห็นแล้วนะครับอันนี้หัวข้อ Peace in one heart start in one hand นี่คือ motto ของ Institute of Buddhist Management for Happiness and Peace นะครับสถาบันการจัดการเพื่อสุขและสันติ สันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเรา อันนี้ก็ให้ดูหน่อยว่า สมเด็จพระอาจารย์ท่านเป็นอุปัชฌาย์อาตมานะและท่านเตรียมอย่างมียุทธศาสตร์ท่านส่งอาตมาไปเรียนภาษาบาลีที่ต่างจังหวัดอาตมาเป็นคนกรุงเทพบวชเรียนพระฤดูร้อนตอน7ขวบบวชแล้วก็ประทับใจขอพ่อแม่บวชทุกปีสุดท้ายพอจบป.6 ก็บวชยาวท่านส่งไปต่างจังหวัดเลยไปได้รับการศึกษาอย่างเข้มข้นที่นั่น สุดท้ายเมื่อสัก 2015 อาตมามีความรู้สึกว่าพุทธศาสนาไม่น่าจะเป็นภูมิปัญญาเฉพาะสังคมไทยควรจะเป็นกับโลกด้วยก็เลยไปเรียนภาษาจริงจังที่อังกฤษแล้วก็บังเอิญได้ทุนชิปนิ่งของสหราชอาณาจักรของรัฐบาลอังกฤษนะครับก็ไปเรียนเรื่อง Corporate Communication and Public Relation มาใช้เพื่อการสื่อสารเพื่อสันติภาพและการพัฒนานะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่อาตมาไป ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพตอนวางระบบเรื่องอบรมให้ทรูปลูกปัญญาสามเณรทรูปลูกปัญญาปี2นะครับแล้วก็อันนี้ไปบรรยายเรื่อง Buddha Day and SDG from Individual Inner Peace to Peaceful Society บอกให้โยมเข้าใจภาพว่าณวันนี้โลกเขารู้แล้วว่าศาสนามีกำลังกับสังคมแทนที่จะปล่อยให้ศาสนาแยกออกไปเป็น separation of church and state กลายเป็นว่าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะไปมีบทบาทเชิงลบฉะนั้นส่งเสริมบทบาทเชิงบวกดีกว่าฉะนั้นเขานิมนต์ไปเป็น speech ครั้งแรกในส่วนของที่EU นะครับ คราวนี้ใน SDG ทั้งหมดอาตมาคงไม่ลงรายละเอียดแต่อยากให้เห็นว่าในแง่3ด้านเนี่ยมันก็เป็นมิติที่ไม่ต่างจาก planet power ไม่ต่างจากในแง่ของ planet people แล้วก็ power โดยในแง่ของ power ก็อาจจะเป็นมุมของ spiritual นะครับท่านอาตมาไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าชวนดูว่าวันนี้ ในแง่ของ ที่อาตมาจะชวนให้เห็นแบบเร็วๆเลยคือในแง่สร้อย SORI ผลตอบแทนทางสังคมอันเกิดจากการลงทุนเนี่ย มันดีอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยก็มีมิติทางสังคมเข้ามาอาตมาชวนไปไกลกว่านั้นคือในการลงไปทำเนี่ยคิดถึง social capital ที่เรามีอยู่แล้วนะวันนี้เรามีวัด 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศเรามีพระเกือบ 300,000 เกือบเท่ากำลังพลของกองทัพ แต่เพราะเราขาดการจัดการที่ดี นะวันนี้อาตมาชวนญาติโยมมาทำ 2S คือ Synergize และก็ Strategize นะครับมาทำให้เกิดพลังทวีคูณแล้วก็ ทำให้เกิดยุทธศาสตร์ในการลงทำนำลงทุนคือการทำเรื่องของ Social ในเรื่องของ social อาตมามองไม่เห็น S เดี๋ยวนะฮะอาตมาใช้คำว่า social return in on ใช่ไหม on integration of Buddhism of Dhamma นะครับ with investment ก็คือ ก่อนจะคิดเรื่อง investment เนี่ยบูรณาการหรือ integrate เรื่องของที่เรามีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว มากกว่าตะวันตก เพราะตะวันตกเขายังมาหาจากเราเลย อันนี้เดี๋ยวไปเป็นคำตอบสุดท้ายอาตมาขอสลับไปที่ภาพนิดนึงได้ไหมฮอนอาตมาอยากให้ดูตัวอย่างเร็วๆว่า ในส่วนของ โลกนะวันนี้ เขาสนใจในเรื่องพุทธศาสนาทิมคุกโยมทราบไหมปีที่แล้วทิมคุกมาเมืองไทย นอกจากไปเปิดตัวไปนั้นแล้วเขามาที่นี่ฮอนวัดสะเกตภูเขาทอง ถ้าโยมไม่ทราบว่า นี่เป็นใครเนี่ยฮอนเขามา ถวายสังฆทาน ถามมาสนทนาธรรม ถามว่าชีวิตพระตื่นกี่โมงทำสมาธิทำยังไงถึงจะได้ผลดีที่สุด โยมคลิกไปได้เรื่อยๆเลยฮอน อันนี้ก็หน้าตาทิมคุกนะฮะ แล้วเขาก็ขึ้นไปนมัสการพระสารีริกธาตุข้างบนด้วย พอดภาพนี้เล็กน้อย อันนี้ โยมจะเห็นว่ามันเป็นการบรรจบกันของโลกเทคโนโลยีและโลกทางจิตวิญญาณ ที่ทิมคุกถืออยู่ในมือคือผ้ายันภูเขาทอง <laughs> ผ้าแดงที่เราเอาไปผูกบูชาพระสารีริกธาตุทุกปีช่วงพฤศจิกานะครับส่วนในมืออาตมาเนี่ยคือ iPad แล้วก็มีลายเซ็นของทิมคุก จริงๆอาตมาเขาไม่ได้ถวายพร้อมลายเซ็นนะวันอย่าเข้าใจผิด คนชอบเอาไปลือว่าโอ้โหท่านให้ผ้ายันเขาเขาถวาย iPad คุ้มเกินคุ้ม iPad อาตมาเอง <laughs> ตอนไปเรียนที่University of Leeds เนี่ยเขาถวาย iPad นี้ จริงๆ เล่าย้อนนิดนึงว่าจริงๆ ที่อาตมาเลือกไปเรียน Communication ที่ Business School เพราะอาตมาต้องการ synergize นะฮอน เรามีคนดีๆ ที่ทำเรื่องสันติภาพมากแล้ว แต่เรา narrow perspective มากๆ เราคิดแคบ คนดีที่คิดแคบก็ทำดีกว้างขวางไม่ได้ ฉันก็ต้องไปเชื่อมกับ business ให้เขา business มาช่วยขับดันโลก ก็เลยมีได้ iPad นี้มาอาตมาก็อยากให้กำลังใจทิมคุกว่าเนี่ย innovation ที่อยู่ทำมันมีผลต่อเรื่อง spiritual ด้วยนะ เพราะพระก็ใช้ iPad สอนได้ใช้เรียนได้ อันนี้ก็ให้โยมเห็นเป็นตัวอย่างว่านี่คือการบรรจบกันของโลกสองโลกภาพถัดไปเลยครับ อันนี้คือตัวอย่างว่าถ้าเราจะเอาเรื่องพุทธศาสนามาตอบโจทย์เราใช้ได้ตั้งแต่เรื่องคำสอนจนถึงการตอบโจทย์วันนี้ climate change ซึ่งอยากจะเรียกว่า climate disaster มากกว่านะครับเรามีเป็นประเทศแรกในโลกที่ทำ recycle plastic เป็นจีวรได้ อันนี้น่าชื่นใจมากนะครับเพราะจริงๆอาจารย์มหาประนอมโยมปล่อยภาพไปได้เรื่อยๆเลยอาจารย์มหาประนอมที่ท่านเป็นคนคิดเรื่องนี้ท่านไปดูงานที่ฉือจี้ไต้หวัน เป็นตัวอย่างของการนำเอา โยมช่วยขยับภาพต่อไปด้วยฮอน เนี่ยคือท่านอาจารย์ประนอมท่านไปดูงานที่ฉือจี้ไต้หวัน แล้วท่านก็เห็นว่าฉือจี้เนี่ยมีศูนย์เก็บขยะ 80,000 แห่งมากกว่าเซเว่นบนเกาะไต้หวัน และชวนคนแก่คนหนุ่มสาวมาร่วมกันทำเรื่องรีไซเคิลอ๋อ1 นาทีแล้วเหรอฮอนไวมากเลยอาตมาขอทดเวลาสัก1หรือ2นาทีแล้วกันนะฮอนเพราะว่ามีข้อขัดข้องแล้วโยมไปได้เร็วๆเลยฮอน นี่คือบรรยากาศของการตอบโจทย์ สุดท้าย pause ภาพนี้นิดนึงฮอนภาพถัดไป โยม pause ภาพถัดไปนิดนึง ท่านนายกคนปัจจุบันนี้ถึงกับพิสูจน์นะฮอนว่า พอทำรีไซเคิลจากขยะแล้วจีวรจะยังมีกลิ่นขยะอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้น อันนี้คือมิติที่ลองนึกภาพถ้าเราสามารถขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ต้องบอกว่างานนี้ภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกับภาคสังคมคือวัดนะฮอนเพราะว่าตัวท่านเองได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรบางองค์กรมาช่วย support รับขวดไปแล้วก็จะไปช่วยทอช่วยอะไรพวกนี้ ภาพถัดไปเลยฮอน คราวนี้ มองไม่เห็นเลยวันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างที่เราทำจริงๆนะฮอนคือเราทำเรื่องดี500 โปรเจกต์มีเงิน 100 บาท 500 บาท ให้เด็กคิดทำความดีทำดีทำง่ายทำใกล้ตัว การอบรมแต่ก่อนเราบรรยายอย่างเดียว แต่อันนี้เราทำยังไงจะให้เกิดปัญญาปฏิบัติได้โยมคลิกภาพต่อไปได้เลยฮะ ฉะนั้นเด็กก็จะคิด โครงการต่างๆ มาคิดถึงคนยากคนไร้สุดท้ายแม้แต่พระเราก็ชวนทำแบบเดียวกันทำเป็น SE เลยนะฮะอันนี้คือภาคใต้อันนี้ที่ยะลาเด็กสุดท้ายมากับโครงการขยะแลกไข่ อันนี้คือมุมที่เราทำมาและสุดท้ายนะตอนนี้เราไปอินเดียมาแล้วเราจะ go inter เราก็ชวนทั้งพระทั้งฆราวาสญาติโยมที่สนใจทำดี เราเห็น civil society เยอะแยะที่อยากทำดีแต่ภาษาอังกฤษไม่ได้งั้นเราก็จัดโครงการภาษาอังกฤษ English for Peace of Mind สุดท้ายโยมขยับไปเรื่อยๆเลยครับเราก็จะดึงเห็นไหมครับและอันนี้จะเห็นว่าเราเป็นการดึง chairperson ของ Cambridge Hub นะมาสอนภาษาอังกฤษเราจิตอาสา เขาได้รู้จักพุทธศาสนาด้วย เราชวนฝรั่งที่อยู่ทำงานอพยพเกี่ยวกับเมียนมาเราชวนคนนี้อยู่ออกฟอร์ดนะฮะอยู่ออกฟอร์ด ถัดไปฮะแล้วก็เราชวนคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับ peace ระดับโลกมาบรรยายเรื่อง environment ด้วย อันนี้เป็น public event ทุกวันอาทิตย์ แล้วทุกครั้งจะเริ่มต้นด้วย English ด้วย peace of mind คือการนั่งสมาธิ mindfulness โยมถัดไปเลยฮะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างที่อยากชวนให้เห็นอาจารย์ขออีกไม่เกิน1นาทีอันนี้เราทำผู้นำด้วยนะครับเอาชวนประโยค9ประโยค9ซึ่งเป็นคุณวุฒิสูงสุดของพระเนี่ยมาชวนมาเป็น ผู้นำที่พอเพียง ผู้นำที่ดีพอนะครับเป็นผู้นำ อาตมามองไม่เห็นเลยขออภัยที่ดีพอและผู้ตามที่ดีพอนะครับ เดี๋ยวขอสลับไปที่ powerpoint นิดนึงได้ไหมครับ สุดท้ายฮอน ทั้งหมดที่พูดมาณวันนี้เมื่อวานนี้เองฮอนได้บดีว่าทางผู้บริหาร จาก ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็นิมนต์ไปทำวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติอาตมาก็เลยขอท่าน ตัวคุณโบตัวญาติโยมที่เรียนมปเอกมศวก็ได้ให้คำปรึกษาเรื่องนี้ด้วยเนาะสุดท้ายก็อาตมาขอท่านว่าถ้าเกิดจะให้อาตมาทำเนี่ยอาตมาขอทำเป็นเรื่องของใส่คำว่า Sustainable Peace and Development เข้าไปด้วย เพื่อสุดท้ายจะได้มี เรื่องขององค์กรที่จะมาขับเคลื่อนระหว่าง Faith Based Organization กับ Public and Private Organization ด้วยกัน ในส่วนของเนื้อหาเราคงไม่พูดอะไรแล้ว แต่อยากให้เห็นว่านี่คือ mission ของเรา 4 ข้อจะเป็นการขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์ แล้วก็ไม่ได้เน้นเจาะจงเฉพาะศาสนาพุทธอย่างเดียว แต่ต้องการให้มี freedom of religion and belief ด้วย แต่ในขณะเดียวกันต้องการให้มิติด้านจิตวิญญาณไม่ว่าศาสนาใดมาร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยให้ดีไปได้ด้วยกัน ในแง่ strategy เราก็มี IIB สอดคล้องกับ International Institute of Buddhism for Sustainable Peace and Development คือเรา มามีโปรแกรม flagship เป็น IIB นะครับอย่างที่โยมเห็น Innovative Peaceful Leadership แล้วก็มีเรื่อง Insightful Leadership ด้วย แล้วก็สุดท้ายก็ Buddhist Mindful Leadership ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ท่านใดสนใจสามารถสมัครได้อาตมาไม่กล้าบอกว่าฟรีนะครับแต่ว่าถ้าญาติโยมอยากจะขับเคลื่อนอาตมาว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรื่องใหญ่คือทำยังไงเราจะมาดีได้ด้วยกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพที่อยากจะให้ชวนให้โยมเห็นนะครับขออภัยที่จริงๆมีวิดีโออันหนึ่งที่อยากให้เห็นภาพในแง่สั้นๆนิดเดียวเปิดเป็นแค่ให้เห็นว่า มีเรื่องของการบิณฑบาตที่เป็นวัตรปฏิบัติประจำวันของพระเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำสามารถมาลดโลกร้อนได้ ไม่รู้ทางวิดีโอจะพอเปิดทันไหมหอนให้เห็นภาพแค่ไม่น่าจะถึง 10 วินาทีหอน
ตู้กับข้าวล้อเข็นรถถุงพลาสติกนี่นะเป็นวิถีชุมชนของปลาบุกเลยถ้าเห็นล้อเข็นแล้วก็พระไปบิณฑบาตเขาก็จะใส่บาตรกันเป็นการช่วยกันเนาะในการลดโลกร้อนพระเขาเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดโลกร้อนได้
โอเคนะฮะก็ให้โยมเห็นแค่นี้ก่อนบิณฑบาตหยุดโลกร้อน คืออยากให้เห็นว่าทุกอย่างที่มันมีอยู่ในวิถีชีวิตอยู่แล้ว ถ้าเรามีวิธีคิด เรามี strategy มี synergy พยายามเชื่อมโยง เพราะอย่างภาษาอังกฤษที่จัดสอนไปนะฮะเราคือเชื่อมโยงคนทั่วโลก คนอินเดีย คนเมียนมาคนศรีลังกามาร่วมเรียนภาษาอังกฤษและเห็นปัญหาอย่างเดียวกัน เห็นปัญหาที่เกิดความรุนแรงจากการผลาญสิ่งแวดล้อมทำยังไงจะอยู่ได้ด้วยกัน มันต้องเริ่มที่ใจแต่หยุดที่ใจไม่ได้ ต้องทำต่อไป Peace in one heart start in one hand yours สันติสุขในใจสันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเรา แต่อย่าหยุดที่ใจเรา ขอให้ reach out your hands to someone heart and put your hands together and move this world for better situation together. Thank you very much indeed. โมทนาสาธุ